ได้มีสั่งการไปเรียบร้อยนะครับ ว่ากรณีที่จะยังไม่ต้องถึงน้ำท่วมก็ได้ กรณีที่ฝนตกนะครับ หรือรถติดเนี่ยจราจรต้องออกมาให้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องมีความพร้อมในการเตรียมอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นชุดใส่กันฝนนะครับ หรืออุปกรณ์ที่กรณีที่มีรถเสียรถอะไรต่างๆนะครับ เราก็มีชุดในการที่เข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับกรณีน้ำท่วมเนี่ยตรงไหนมีพื้นที่ที่มีน้ำท่วมก็จะมีชุดช่วยเหลือประชาชนนะครับ ที่จะช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รถกรณีไหนรถเสียขึ้นมานะครับ ก็เราก็ เราใช้รถยกของตำรวจได้ก็ใช้ ถ้ามีไม่พอเราก็ต้องประสานเอกชนมาช่วยนะครับ แล้วก็รถตำรวจเองไม่ว่าจะเป็นรถจราจรรถกระบะ รถสายตรวจนะครับ ก็สามารถแปลงเป็นรถช่วยเหลือน้ำท่วม หรือรถตู้สามารถนำคนที่ ต้องเดินทางสัญจรอะไรไปลำบากเนี่ยคือพาไปส่งได้นะครับ อันนี้ก็หรือจิตอาสาต่างๆ ก็ให้ออกมาช่วยเหลือประชาชนเท่าที่ประชาชนต้องการความช่วยเหลือนะครับในในแบบต่างๆนะครับ เช่นเข้าซอยไป น้ำท่วมเยอะหรือว่ากลางคืนอันตรายเราก็จะมี คอยดูว่าประชาชนในพื้นที่ไหนต้องการความช่วยเหลือยังไง หรือเราจะต้องประสานกับหน่วยงานไหนเราก็จะช่วยนะครับ ได้สั่งการตำรวจนะครับ แล้วก็มีภาพต่างๆดีๆมากมายที่ตำรวจหลายพื้นที่ทำนะครับ ซึ่งเราก็เห็นภาพแล้วก็ขอบคุณไปใน ทีมงานจราจรของแต่ละส่วน แล้วก็ทีมงานของโรงพัก ซึ่งบางทีไม่ใช่แค่จราจรนะครับ สายตรวจเองก็มีช่วยกันนะครับ
ค่ะ อันนี้จะ